โครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชน ที่มีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นสถาบันปฏิรูปการศึกษาชั้นนำ บูรณาการสู่การพัฒนาสังคมในภูมิภาค โดยมีพันธกิจสร้างคุณประโยชน์ สาม ด้านที่สำคัญคือ หนึ่ง ทางด้านการแพทย์ สาธารณสุข สอง ด้านวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อม และฐานทรัพยากร สาม ด้านวิทยาศาสตร์ เกษตร และความมั่นคงด้านอาหาร โครงสร้างองค์กรของโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์แบ่งออกเป็น ห้า ส่วนงาน หนึ่ง ศูนย์การแพทย์มหิดลบำรุงรักษ์จังหวัดนครสวรรค์ เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นสถานพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุในภูมิภาค ศูนย์วิจัยและบริการวิชาการ เป็นส่วนงานบริการวิชาการทางด้านการเกษตร สิ่งแวดล้อม การประกอบการ และเป็นศูนย์กลางข้อมูลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับบึงบรเพ็ด ศูนย์ฟิสิกส์ทฤษฎีและปรัชญาธรรมชาตินครสวรรค์ มีวิสัยทัศน์ในการผลิตองค์ความรู้รากฐานทางฟิสิกส์และศาสตร์อื่นๆที่จะสร้างประโยชน์ต่อส่วนรวม ทั้งในทางปัญญาและในทางการประยุกต์ กลุ่มวิชาการและหลักสูตร พัฒนาหลักสูตรและรายวิชาแบบบูรณาการข้ามศาสตร์ มุ่งเน้นผลลัพธ์โดยมีชุมชนเป็นฐาน และผลิตงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหาในท้องถิ่น กลุ่มอำนวยการกลาง เป็นส่วนงานที่สนับสนุนการดำเนินการต่างๆ ภายในโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ ผลการดำเนินงานของโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหิดล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง Global Research and Innovation ปริมาณผลงานที่ได้รับการตีพิมพ์เฉลี่ยปีละ สิบแปด เรื่อง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลงานตีพิมพ์ สิบสี่ เรื่อง โดยแบ่งกลุ่มวิจัยออกเป็น กลุ่มวิจัยทางด้านสิ่งแวดล้อม เกษตร และสุขภาพ โดยมีการศึกษาการปนเปื้อนของสารมลพิษในสิ่งแวดล้อม และส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์ การใช้ประโยชน์ของสารสกัดจากธรรมชาติเพื่อการเกษตร กลุ่มวิจัยทางด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นกลุ่มงานวิจัยที่ต่อยอดในการแก้ปัญหา โดยเพิ่มศักยภาพของมนุษย์ในการพัฒนาชุมชน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสุขภาพ ยุทธศาสตร์ที่ สอง Academic and Entrepreneurial Education มีหลักสูตรปริญญาตรีจำนวน สี่ หลักสูตร ประกอบไปด้วย หลักสูตร สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาสาธารณสุขชุมชน ผลิตบัณฑิตคืนสู่ท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนหน่วยงานทางด้านสุขภาพภายในชุมชน หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาการประกอบการเชิงนิเวศวัฒนธรรม ผลิตบัณฑิตเพื่อเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่จะกลับไปพัฒนาธุรกิจในครอบครัว เพื่อสร้างธุรกิจใหม่ในบ้านภูมิลำเนาของตนเอง หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ผลิตบัณฑิตพยาบาล เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนพยาบาลในพื้นที่ เจ็ด จังหวัด หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเกษตรกรปราดเปรื่อง ผลิตบัณฑิตลูกหลานชาวเกษตรกรให้สามารถผลิตได้ ขายเป็น สร้างนวัตกรรมเพื่อการเปลี่ยนแปลงการเกษตร โดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ระบบดิจิทัล และแนวคิดทางธุรกิจแบบใหม่ เพื่อประสิทธิภาพผลการผลิต หลักสูตรปริญญาโทหนึ่งหลักสูตร หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มุ่งสร้างคุณค่าและความหมายที่ตอบสนองต่อผลประโยชน์ของชุมชนท้องถิ่น โดยผู้เรียนได้ร่วมค้นหาและพัฒนาสร้างนวัตกรรมในการแก้ปัญหา และรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบัน งานวิจัยและวิเทศสัมพันธ์ สนับสนุนการพัฒนาทางด้านภาษาของนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นโครงการ Student Exchange ส่งนักศึกษาไปเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ ได้แก่ ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศไต้หวัน ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนนักศึกษาจากต่างประเทศที่ได้เข้าร่วมการแลกเปลี่ยนกับมหาวิทยาลัย เช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศฝรั่งเศส และประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน มีการส่งเสริมให้ใช้ภาษาอังกฤษให้มากขึ้นในด้านการเรียนการสอน โดยใช้ผู้สอนที่เป็นชาวต่างประเทศที่เป็น native speaker และส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันให้มากขึ้น งานกิจการนักศึกษาและชุมชนสัมพันธ์ โครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ ได้เล็งเห็นถึงการพัฒนานักศึกษา การช่วยเหลือผู้อื่นอย่างมีจิตสาธารณะ โครงการปันรักแด่น้องหมา เป็นกิจกรรมของนักศึกษาที่อาสาในการดูแลสุนัขในวิทยาเขตให้มีสุขภาพที่ดีและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ยุทธศาสตร์ที่ สาม Policy Advocacy and Leader in Professional Academic Services การบริการวิชาการ เอ็ม ยู Organic เป็นโครงการมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ เพื่อการยกระดับสินค้าทางการเกษตรให้ปลอดภัยกับสุขภาพ และสิ่งแวดล้อมภายใต้มาตรฐาน เอ็ม ยู Organic สอง ยู ทู ที โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง มหาวิทยาลัย เป็นโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นแบบยั่งยืน ด้วยองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัย เพื่อแก้ปัญหาความยากจนในชนบท สาม การสร้างเครือข่ายและถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชน เป็นการนำความรู้ความเชี่ยวชาญของบุคลากรในโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์หลากหลายศาสตร์เพื่อพัฒนาชุมชน ทั้งในด้านการเกษตร สิ่งแวดล้อม สุขภาพ และการบริหารจัดการ การบริการทางการแพทย์ ศูนย์การแพทย์มหิดลบำรุงรักษ์จังหวัดนครสวรรค์ เปิดให้บริการภายใต้แนวคิดที่ว่า กายป่วย ใจไม่ป่วย ในการให้บริการด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ และเป็นองค์รวม ศูนย์การรักษาแพทย์ทางเลือก รักษาออกเป็นสองงานคือ แพทย์แผนจีน บริการฝังเข็ม ครอบแก้ว และยังเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติงานที่เป็นที่ยอมรับ แพทย์แผนไทย ให้บริการนวดรักษาและอบสมุนไพร รวมทั้งหลักสูตรอบรมระยะสั้นการนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง และผู้ช่วยแพทย์แผนไทย สามร้อยสามสิบ ชั่วโมง ศูนย์การรักษาแพทย์แผนปัจจุบัน เปิดรักษาผู้ป่วยนอก โอ พี ดี และผู้ป่วยใน ไอ พี ดี โดยมีการรักษาโรคทั่วไป และตรวจรักษาเฉพาะด้าน โรคไต โรคหัวใจ สูตินารีเวช กุมารเวช หูคอจมูก ศัลยกรรมกระดูกและข้อ และแผนกกายภาพบำบัด นอกจากนี้ได้เปิดบริการศูนย์ล้างไต เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ศูนย์ผู้สูงอายุและการพัฒนาสุขภาพชุมชน เป็นการบริการเชิงรุกที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านสุขภาพสู่ชุมชน โดยเปิดให้บริการศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ มูน่า Elderly Day Care และศูนย์ดูแลผู้ป่วยระยะพักฟื้น มูน่า Nursing Home คลินิกสัตว์ One Health ให้บริการรักษาสัตว์ในพื้นที่ชุมชน และส่งเสริมสุขภาวะตามแนวทางสุขภาพหนึ่งเดียว โดยมีโครงการร่วมกับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นโครงการ Rabies Free Zone โครงการแอปพลิเคชัน One Health เพื่อสร้างและดูแลและเฝ้าระวังโรคที่จะเกิดขึ้นจากสัตว์ในชุมชนอย่างเป็นระบบ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ Management for Self-Sufficiency and Sustainable Organization การบริหารจัดการแบบยั่งยืน หนึ่ง การจัดการพลังงานอย่างยั่งยืน โดยใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ในการให้แสงสว่างในเวลากลางคืน และปั๊มน้ำในพื้นที่เกษตร สอง การพัฒนาระบบสวัสดิการของบุคลากรอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน สาม การดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สี่ การรักษาความผูกพันของบุคลากรและหน่วยงาน โครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยมหิดล มุ่งมั่นในปณิธาน นำพาปรัชญาของแผ่นดิน บูรณาการสู่ชุมชน